ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดให้แล้วนะครับกับมาตรการพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา สอง เดือน เริ่มต้นจันทร์หน้า สิบเก้า กรกฎาคม รายละเอียดเป็นอย่างไรไปสอบถามพร้อมกันครับ ผมอยู่ในสายกับท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงิน สอง จากธนาคารแห่งประเทศไทย คุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ ท่านผอ.สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโมไนย
มาตรการครั้งนี้ใครบ้างที่มีสิทธิ์เข้าร่วมได้บ้างครับ
ค่ะก็มาตรการครั้งนี้นะคะต้องเรียนคุณโมไนยก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วแบงก์ชาติยังมีมาตรการนะคะที่เราช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่เราเรียกว่ามาตรการระยะที่สามอยู่นะคะแล้วก็มาตรการที่ช่วยเหลือลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ที่เพิ่งออกไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะซึ่งยังมีอายุได้จนถึงสิ้นปีสิ้นปีนี้นะคะแต่ในครั้งนี้เนี่ยที่เราออกมาตรการเรื่องของการพักชำระหนี้สองเดือนขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอ่อตอบโจทย์ในเรื่องของการแพร่ระบาดตอนนี้ที่มีผลกระทบหนักอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณโมไนยว่าลูกหนี้ที่เข้ามาตรการนี้ได้นะขณะนี้ก็คือเราให้กับลูกหนี้ธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจ
ครับ อืม
เอส เอ็ม อี นะคะจะไม่รวมพวกคอร์ปอเรทใหญ่ๆนะคะกับลูกหนี้รายย่อยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อบ้านสินเชื่อเอ่อตัวสินเชื่อส่วนบุคคลทั้งหลายค่ะ
ครับแต่ทีนี้เองเงื่อนไขในการเข้าร่วมต้องอยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มหรือประกอบธุรกิจอะไรเป็นการเฉพาะไหมฮะ
ค่ะคือต้องเรียนว่าในครั้งนี้เนี่ยเราแยกกลุ่มลูกค้าออกเป็นสองกลุ่มนะคะที่แยกเนี่ยเอ่อเป็นเพราะว่าเราอยากให้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักหรือที่เราเรียกว่าลูกค้าที่รับผลกระทบทางตรงนะคะได้รับความช่วยเหลือที่เร็วและขอให้สถาบันการเงินเนี่ยลดเงื่อนไขในการพิสูจน์ว่าเป็นลูกค้าที่รับผลกระทบจริงหรือไม่นะคะก็โดยเราแยกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่รับผลกระทบตรงก็คือทั้งนายจ้างนะคะและลูกจ้างของกิจการที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่โดนคำสั่งควบคุมสูงสุดนะคะที่โดนมาตรการคำสั่งปิดกิจการนะคะรวมถึงคนที่อาจจะอยู่นอกจังหวัดควบคุมสูงสุดก็ได้นะคะแต่ว่าในจังหวัดนั้นๆเนี่ยอาจจะมีคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่มีคำสั่งปิดกิจการบางประเภทนะคะเช่นอาจจะเป็นร้านสปาร้านนวดนะคะหรือว่าร้านค้าย่อยที่เปิดในห้างสรรพสินค้าเป็นต้นอันนี้คือกลุ่มที่เราเรียกว่าได้รับผลกระทบทางตรงนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออันนี้อาจจะต้องใช้หลักฐานเงื่อนไขในการพิสูจน์นิดนึงก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าได้รับผลกระทบโดยอาจจะเป็นทางอ้อมนะคะก็คือตัวลูกค้าเนี่ยยังเปิดกิจการอยู่นะคะแล้วก็อาจจะอยู่นอกจังหวัดหรือจริงๆอาจจะอยู่ในจังหวัดที่ควบคุมก็ได้แต่ยังเปิดกิจการอยู่นะคะแต่ได้รับผลกระทบก็คือว่ายอดขายอาจจะลดลงนะคะเช่นอย่างร้านอาหารที่ยังเปิดได้แต่ว่าไม่ให้นั่งทานในร้านแบบนี้ก็อาจจะทำให้ยอดขายลดลงค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมขออนุญาตเจาะลึกลงไปส่วนแรกก่อนนะครับอันนี้กระทบโดยตรงแน่นอนโดยเฉพาะจากการโดนปิดกิจการด้วยคำสั่งของรัฐในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มถ้าเกิดจะพูดให้เห็นภาพสักหน่อยเนี่ยนะครับคือต้องมีการไปหยิบยก เก้า สาขากิจการที่ก่อนหน้านี้ครม.อนุมัติมาก่อนหรือเปล่าในการเป็นต้นแบบในการดูว่าจะเข้ามาสู่การพักชำระหนี้ สอง เดือนได้หรือไม่เนี่ยครับ
ค่ะเอ่อเราไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะเป็นเก้าสาขาไหนนะคะขอแค่ว่าเอ่อตอนที่สมัครเข้าไปเนี่ย
อืม
ลูกค้าสามารถแสดงหลักฐานว่าท่านเป็นลูกจ้างนะคะที่รับผลกระทบเช่นถูกถูกไล่เอ่อถูกปลดออกนะคะหรือว่าถูกลดเงินเดือนกรณีนายจ้างก็ต้องระบุได้ว่าท่านเป็นผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ไหนแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างไรเช่นเอ่อแสดงหลักฐานว่าอาจจะเป็นร้านนวดที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสมมตินะคะกรุงเทพแล้วตอนนี้โดนสั่งปิดอยู่อย่างนี้เป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้จำกัดเอ่อว่าจะเป็น
อืม
sector ไหนนะคะดูที่ความเดือดร้อนเป็นหลักค่ะ
ครับเผื่ออีกหน่อยฮะด้วยความที่ต้องมีหลักฐานไปแสดงเนี่ยแหละครับคือถ้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามเนี่ยอันนี้ตรวจสอบในระบบได้ไม่ยากแต่บรรดาแรงงานอิสระหรือกระทั่งอาชีพอิสระก็ตามแต่ที่อยู่นอกระบบเนี่ยจะเอาอะไรไปยืนยันได้ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นลูกจ้างอยู่ในร้านที่โดนปิดในพื้นที่สิบจังหวัดสีแดงเข้มอย่างนี้ได้ฮะ
ค่ะถ้ายกตัวอย่างนะคะเรื่องนี้เราก็คุยกับสถาบันการเงินมาเยอะนะคะถ้ายกตัวอย่างก็อาจจะเช่นว่าสมมุตินะคะเดิมเนี่ยมีมีรายรับเข้าบัญชีเงินเดือนนะคะอาจจะดูว่าเอ๊ะปกติทุกเดือนสมมุติว่าได้รายรับประมาณ หนึ่งหมื่น บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่อาเดือนล่าสุดเนี่ยก็มีหลักฐานมาโชว์ได้ว่ารายรับที่เราเคยได้รับโอนจากนายจ้างหรือผู้จ้างเนี่ยหายไปนะคะหรือสามารถแสดงหลักฐานได้ว่ามีจดหมายเลิกจ้างจากที่ทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งซึ่งเดี๋ยววันจันทร์เนี้ยค่ะสถาบันการเงินส่วนใหญ่จะสามารถเปิดคล้ายๆเป็นแอปพลิเคชันนะคะเป็น mobile app ที่อยู่บน มือถือนะคะแล้วก็เขาจะมีเหมือนเป็นกล่องให้เราติ๊กติ๊กติ๊กอะค่ะว่าอ่าเราเป็นผู้เป็นลูกจ้างหรือเป็นนายจ้างนะคะร้านค้าอยู่จังหวัดอะไรนะคะเอ่ออยู่ในพื้นที่ควบคุมหรือเปล่าถูกผลกระทบในแง่รายได้ลดลงหรือเปล่าแบบนี้ค่ะก็จะเป็นข้อมูลติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็อาจจะให้อัปโหลดเอกสารเข้าไปในนั้นเพื่อเพื่อป้องกันในเรื่องของการพบปะเจอหน้ากันในช่วงโควิดด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับถัดมาครับเมื่อสักครู่ที่ท่านผอ.บอกว่าอันเนี้ยจะครอบคลุมมาถึงพื้นที่ซึ่งอยู่นอกสิบจังหวัดสีแดงเข้มด้วยแต่ถ้ามีคำสั่งผู้ว่าลงมากระทบกับธุรกิจของเขาก็เข้าร่วมได้เหมือนกันเข้าร่วมในที่นี้ก็คือว่าสามารถได้สิทธิ์สูงสุดพักชำระหนี้สองเดือนเท่ากับกลุ่มแรกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คืออ่าต้องต้องเรียนนะคะว่าในในครั้งนี้เนี่ยมาตรการไม่ได้เรียกว่าเป็นมาตรการวงกว้างนะคะไม่เหมือนครั้งแรกเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะที่เราบอกว่าทุกคนได้สิทธิ์หมดแล้วใครไม่ใช้สิทธิ์ก็คือขอออกจากมาตรการไปนะคะแต่หลังจากมาตรการครั้งนั้นนะคะมาตรการในช่วงระยะหลังเราจะเป็นมาตรการว่าเออต้องแสดงความจำนงเข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นถือว่าได้รับสิทธิ์นะคะแต่ว่าก็ต้องดูกันที่เออตัวหลักฐานเช่นสมมุติอย่างเมื่อสักครู่คุณโมไนพูดถึงจังหวัดที่บอกว่าไม่ได้ถูกคำสั่งของของสปสนะคะแต่ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งต่างหากเอ่อในลูกค้าในจังหวัดนั้นก็อาจจะต้องแสดงอะค่ะว่าจังหวัดนั้นเนี่ยมีคำสั่งแบบนี้โชว์เข้าไปให้ให้ตัวเจ้าหนี้ได้เห็นนะคะว่าเราได้รับผลกระทบจริงๆค่ะ
ครับ อืม ครับถัดมาก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยอ้อมเนี่ยนะครับก็คือกิจการยังคงสามารถเปิดได้แต่ว่าเอาละรายได้ลดลงแต่ทีนี้การช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นได้รับการพักชำระหนี้สองเดือนถูกไหมฮะ
ค่ะ เออจริงๆแล้วสองเดือนเนี่ยเรามองว่าเรามองว่าดูที่ผลกระทบนะคะ อย่างเช่นเออตอนที่เราคุยกับสถาบันการเงินเนี่ยก็คือว่าสมมุตินะคะว่าเขาเป็นลูกจ้างในร้านแล้วเขายังได้เงินเดือนเต็มอยู่ อย่างเงี้ยคือนายจ้างอ่ะเขาอาจจะได้เงินกู้อะไรมาเพิ่มเติมนะคะ อย่างเงี้ยลูกจ้างคนเนี้ยก็คงจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ แต่ถ้าหากเข้าไปดูแล้วพบว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในจังหวัดนั้น
อืม
แต่ร้านค้าหรือกิจการเขาเนี่ยยอดขายลดลงจนเขาโดนเลิกจ้าง อย่างนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในข่ายที่จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องสองเดือนเช่นกันค่ะ
โอ้โหอย่างนี้การพิจารณาเนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากเลยนะผอ.ฮะ
<laughs> กลุ่มกลุ่มหลังเนี่ยก็คงต้องมี verify นะคะ เราพยายามจะบอกว่ากลุ่มแรกที่ปิดเลยเนี่ย อันเนี้ยเราก็ขอสถาบันการเงินให้เร่งรัดนะคะ ให้รีบพิจารณาโดยเร็วค่ะ
ครับผมขอถามเผื่อไปอีกคือถ้าเกิดเป็นกรณีที่มีการรับรายได้เข้ามาแล้วเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยอันนี้คงตรวจสอบได้ไม่ยากว่าตกลงรายได้ลดหรือไม่ลดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการซื้อขายของหรือว่าบริการแบบเงินสดนี่แหละฮะเขาจะไปตรวจสอบดูได้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อันนี้คงจะต้องมีการหารือแล้วก็คุยกับเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็มีการตกลงคุยกัน เพราะว่าเอ่อทางเจ้าหนี้เองอะค่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีเงินจ่ายจริงๆ แล้ว แล้วเจ้าหนี้ไม่มีการผ่อนปลนหรืออะไรให้อะค่ะ สิ่งที่ตามกลับมาคือลูกค้าคนนี้ก็จะกลายเป็นหนี้ค้างชำระ แล้วก็จะกลายเป็น เอ็น พี แอล ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ยังคิดว่าเอ่อตัวตัวลูกค้าเนี่ยคงต้องไปแสดงเอกสารหลักฐานนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่มีหลักฐานที่จะ verify ได้ชัดเจน แล้วก็มีการหารือแล้วก็คุยกับทางทางเจ้าหนี้ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหนี้ที่เราเรียกว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี อะค่ะ ปกติสถาบันการเงินจะมีเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ อาร์ เอ็ม อะค่ะ ที่ดูแลลูกหนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี แต่ละรายด้วยนะคะ
ครับอยากให้ท่านผอ.ช่วยชี้ช่องอีกสักนิดนึงได้ไหมฮะถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานประเภทเรื่องของการรับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร statement ไม่มีเนี่ยพอจะมีหลักฐานอื่นใดไปแสดงยืนยันผลกระทบได้อีกบ้างไหมฮะ
อืมคือถ้าหากเป็น
ต้องเป็นรูปภาพไหมหรือว่าเป็นอะไรได้บ้างฮะ
ดิฉันว่าก็คงคงจะต้องคงจะต้องดูเป็นเคส by เคสอะนะคะ อย่างเช่นสมมุติสมมุติเราเป็นพนักงานร้านนวดอย่างเงี้ยอ่ะชัดเจน
อืม
อันเนี้ยพวกเนี้ยชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเราเป็นพนักงานร้านอาหารนะคะ
ฮะ
ก็อาจจะต้องขอให้นายจ้างอะค่ะ แสดงเอกสารหรืออะไรว่ามีการลดเงินเดือนนะคะ หรือว่าเออเราอาจจะเออมีการรับอาชีพอิสระเลย
อ๋อ
พวกนี้เนี่ยคง ส่วนใหญ่เงินก็น่าจะต้องผ่านพวกระบบบัญชีไหมคะ คือถ้าคือถ้าคนที่เข้าระบบสถาบันการเงินปัจจุบันนี้นะคะ
อืม ครับ
ยังคิดว่าส่วนใหญ่รายรับเนี่ยถึงแม้จะเป็นอาชีพอิสระก็น่าจะมีการโอนเข้าบัญชีอย่างพนักงานขับรถหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับทีนี้คุณผู้ชมอาจสงสัยต่อนิดนึงฮะบางคนอาจเคยเข้าร่วมโครงการของแบงก์ชาติมาแล้วก่อนหน้านี้โดยเฉพาะการช่วยเหลือลูกหนี้ในระยะที่สามหรือแม้กระทั่งมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เนี่ยตกลงพอเจอมาตรการนี้ปุ๊บทำอะไรได้อีกบ้างฮะ
ค่ะเอ่อที่เราหารือกันทั้งในแบงก์ชาติแล้วก็กับสถาบันการเงินทั้งทั้งแบงก์ไทยแบงก์เทศนะคะรวมถึง non-bank แล้วก็ เอส เอฟ ไอ ด้วยเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครลูกค้าได้รับมาตรการที่ดีกว่าสองเดือนนี้นะคะอย่างเช่นมาตรการระยะสามเนี่ยจะมีคนที่ได้รับเข้าเข้าความช่วยเหลือเนี่ยได้ถึงสามเดือนแบบนี้ก็ถือว่าตัวมาตรการระยะสามนั้นที่ได้ดีกว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเข้ามาตรการนี้ค่ะ
อืม ครับ
หรือบางคนนะคะที่อยู่ระหว่างการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับลูกค้าเออกับกับเจ้าหนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามบอกว่าถ้ายังไงเนี่ยให้ยืนเรื่องการเจรจาต่อไปด้วยเพราะว่าการปรับโครงสร้างหนี้มันจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าการพักชำระหนี้แบบชั่วคราวแบบนี้เพราะนั้นมันจะเป็นลักษณะที่ยาวกว่ายั่งยืนกว่าแล้วก็น่าจะปรับเอ่อเงื่อนไขการชำระเงินให้สอดคล้องกับรายได้ของลูกค้าที่จะเข้ามาในอนาคตค่ะ
ครับอันนี้ถามแบบใสๆซื่อๆเลยท่านผอ.ฮะ คือบอกว่าการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยดีกว่าการพักชำระหนี้การพักชำระหนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะการพักชำระหนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นมาตรการที่เอามาเพื่อเพื่อเป็นแบบเร็วเน้นเร่งด่วนนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
มันคือหยุดว่าไม่ต้องมาจ่ายนะคะแต่ว่าในแง่ของเอ่อค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกเบี้ยที่ต้องเดินนะคะตัวดอกเบี้ยมันยังเดินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ว่าสมมุตินะคะเราครบมีดีลที่เราจะต้องจ่ายบัตรเครดิตเดือนกรกฎาคมนี้สิ้นเดือน
อืม
ถ้าเราไม่จ่ายปกติวันค้างชำระเราจะเดินเพราะฉะนั้นเราอาจจะกลายเป็น เอ็น พี แอล เมื่อเราค้างเกิน เก้าสิบ วันนะคะแต่กรณีมาตรการพัก
อืม
สอง เดือนนี้คือว่าเราไม่ต้องไปจ่ายก็จริงนะคะเพราะฉะนั้นเรามีเก็บแคชเก็บไว้ในมือได้แต่ภาระดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนยังมีอยู่นะคะแต่สิ่งที่แบงก์ชาติเอ่อขอให้สถาบันการเงินทำก็คือว่าเมื่อครบกำหนดพักชำระหนี้แล้วอะค่ะ
ครับ
ขอให้ไม่มีการเอาไอ้เก็บสองเดือนที่เราพักไปอะมาสร้างภาระกับลูกค้ามากจนเกินไปก็คืออย่าเอามารวมเก็บในเดือนที่สามขอให้เอาไปไว้ข้างท้ายงวดหรือว่าเฉลี่ยตลอดอายุสัญญาของหนี้นะคะแต่ถ้าเป็นการปรับโครงสร้างหนี้อะค่ะจะมีการมาดูเลยว่ามันไม่ใช่แค่สองเดือนแล้วสมมติดูกันว่าเอ๊ะลูกหนี้รายนี้มันควรจะมีการปรับโครงสร้างหนี้โดยขยายระยะระยะเวลาการชำระหนี้ให้ยาวออกไปนะคะหรืออาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยบางส่วนหรืออาจจะมีวิธีการเอ่อ
อืม ครับ
ตีทรัพย์ชำระหนี้อะไรบางส่วนอันเป็นวิธีปรับโครงสร้างหนี้ที่มันสามารถเอามาดูในลูกหนี้แต่ละรายได้
ครับ
แต่มาตรการในครั้งนี้เหมือนเป็นยาที่เป็นตัวเร่งด่วนเลยนะคะค่ะ
อืมอ๋อแสดงว่าค่างวดสองเดือนที่มีการพักชำระไปในสองเดือนนี้เนี่ยมันไม่ได้อันตรธานหายไปใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้หายนะคะความความเป็นหนี้ยังยังอยู่
มัน <laughs> มันจะกลับมาอีกในอนาคต มันมันมันจะกลับมาอีกในอนาคตแล้วมันจะต้องคูณดอกเบี้ยพิเศษอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกบ้างไหมฮะหรือมันจะไปเกลี่ยกันเองฮะ
ก็จะเป็นดอกเบี้ยปกติอะค่ะคุณเวไนยก็เหมือนกับว่าสมมุติเรากู้เงินร้อยหนึ่งนะคะเราเสียดอกเบี้ยเออสมมุติเรากู้บ้านอย่างเงี้ย เอ็ม แอล อาร์ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็เสียดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเออพอพักชำระหนี้อะค่ะสมมุติร้อยหนึ่งเราจ่ายเดือนละสิบบาทนะคะสมมุติดอกเบี้ยสองบาทเนี่ยสิบสองบาทเรายังไม่ต้องมาจ่ายแต่สิบสองบาทเนี้ยไม่ได้อันตรไม่ได้หายไปไหนนะคะก็จะกลับมาเป็นยอดหนี้ที่เราต้องจ่ายในอนาคตแต่ถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมกว่าหนี้ปกติที่ต้องจ่ายไหมต้องเรียนว่าด้วยคนที่เข้ามาตรการนี้เราจะบอกสถาบันการเงินนะคะชัดเจนว่า
อืม
ไม่ถือเป็นการผิดนัดชำระหนี้นะคะแล้วก็ไม่ให้มีการเรียกเก็บดอกเบี้ยเบี้ยปรับหรือค่าธรรมเนียมผิดนัดเพิ่มเติมค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นสถาสถานะของคนเหล่านี้ที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้สองเดือนในเครดิตบูโรเนี่ยจะขึ้นว่าอะไรฮะ
ถ้าหากว่าก่อนที่จะเข้าโครงการยังเป็นหนี้ปกติอยู่นะคะระหว่างที่เข้าโครงการสองเดือนก็ยังคงเป็นหนี้ปกติเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเป็นปกติไม่ได้กลายเป็นหนี้เสียเพราะว่าค้างไปนะฮะ
เพราะวันค้างชำระจะไม่เดิน ใช่จะไม่วันค้างชำระจะไม่เดินค่ะคุณยายนาย
อ๋อทีนี้ขอขยายความนิดเดียวฮะกลุ่มของสินเชื่อที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เนี่ยเมื่อสักครู่ท่านผอ.บอกมาแล้วมีบัตรเครดิตมีสินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเช่าซื้อได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันด้วยต่อ
ใช่ค่ะก็คือเป็นสินเชื่อรายย่อยกับสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ
อ๋อมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างฮะที่สามารถเข้าร่วมนี้ได้เป็นสินเชื่อประเภทไหนอีกได้บ้างฮะ
ค่ะจริงๆรายย่อยหลักๆเนี่ยก็จะพูดกันถึงก็จะมีอยู่ห้าประเภทนะคะก็คือสินเชื่อบัตรเครดิตส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบ้านนะคะสินเชื่อเช่าซื้อแล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ค่ะ
ครับ อืม ครับในเอกสารการแถลงข่าวของแบงก์ชาติในระบุคำว่าอันนี้น่าจะเป็นมาตรการการให้ความช่วยเหลือขั้นต่ำผมก็ต้องถามต่อไปว่าแล้วถ้าเกิดขั้นที่เขาต้องการมากกว่านี้มีอะไรช่วยเหลือได้อีกฮะ
ค่ะก็คือตามที่เรียนไปช่วงต้นน่ะนะคะว่าเรายังมีมาตรการเอ่อระยะสามอยู่ซึ่งมาตรการระยะสามอะค่ะถ้าถ้าเข้าไปแล้วได้รับการตอบรับเนี่ยเอ่อขั้นต่ำจะได้สูงกว่าสองเดือนนี้นะคะหรือขั้นต่ำอย่างอื่นก็เช่นว่าเอ่อปัจจุบันในระยะสามเองก็จะมีตัวที่บอกว่าสมมุติเราเป็นหนี้ระยะสั้นนะคะสมมุติเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลระยะสั้นเออแล้วเราไปขอเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ขยายอายุให้ยาวขึ้นนะคะก็จะมีแบบขยายไปถึงสี่สิบแปดเดือนแล้วก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยให้ด้วยอันนั้นก็จะเป็นมาตรการที่ที่ได้ดีกว่าการพักชำระหนี้ชั่วคราวที่เรากำหนดเป็นมาตรการเร่งด่วนในครั้งนี้ค่ะ
อืม มีคุณผู้ชมเขาแสดงความคิดความเห็นสอบถามเข้ามาเนี่ยนะครับเอาละด้านหนึ่งอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างนี้ก็จริงแต่ด้วยความที่ธุรกิจเขาก็ยังไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าเป็นร้านนวดสปาอยู่เนี่ยอันนี้ควรจะมีการเปลี่ยนจากการปรับโครงสร้างหนี้เข้ามาสู่การพักชำระหนี้จะดีกว่าไหมฮะ
ค่ะ เออจริงๆไม่อยากใช้คำว่าเปลี่ยนนะคะจริงๆอยากจะขอเรียนว่าอยากให้ว่าอาจจะเอาเรื่องพักชำระหนี้เนี่ยเข้ามาเป็นมาตรการเร่งด่วนก่อน
อืม
แต่อีกข้างหนึ่งในเรื่องปรับโครงสร้างหนี้ยังขอให้มีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับแบงก์ด้วยนะคะก็คืออาจจะทำได้ทั้งสองทางนะคะเพราะว่าการปรับโครงสร้างหนี้มันอาจจะใช้เวลามากกว่าการพักชำระหนี้อันนี้เพราะว่าต้องมาวิเคราะห์ว่าคิดว่าจะกลับมาเปิดได้เมื่อไหร่รายได้หลังจากเปิดแล้วเป็นยังไงจะจัดเทอมการชำระเงินในอนาคตอย่างไรค่ะ
อืม แหมแต่ด้วยความที่แน่นอนนะว่าด้านหนึ่งลูกหนี้ก็ต้องอยู่ได้เจ้าหนี้ก็ต้องอยู่ได้ด้วยแต่ขณะเดียวกันเจ้าหนี้อยู่ได้เนี่ยลูกหนี้ก็จำเป็นต้องจ่ายหนี้เข้าไปด้วยเนี่ยในภาวะที่เขายังไม่มีรายได้เลยลำบากมากนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เห็นด้วย เห็นด้วยเลยนะคะ แล้วก็เอ่อคิดว่าแบงก์ชาติเองหรือหรือรัฐบาลนะคะ ก็เห็นในความเดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับนอกจากบรรดาสถาบันการเงินแล้วไปที่กลุ่มนอนแบงก์กันบ้างฮะเข้าร่วมโครงการนี้ไหมฮะ
ค่ะเออทางแบงก์ชาตินะคะ หน่วยงานที่ดูแลทางด้านนอนแบงก์ก็เข้าไปคุยกับชมรมนอนแบงก์ทั้งสี่แห่งนะคะ ก็คือจะมีชมรมบัตรเครดิต ชมรมสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ชมรมเช่าซื้อ แล้วก็ชมรมสินเชื่อไททัลโลนเนี่ยค่ะ ก็เอ่อยินดีตอบรับเข้าร่วมมาตรการ ซึ่งเขาก็เข้าร่วมมาตรการตอนระยะสามอยู่แล้วนะคะ
อืมแต่ทีนี้เองก็ไม่ได้เข้าร่วมทุกเจ้าด้วยฮะคุณผู้ชมสอบถามมาว่าแบงก์ชาติมีกฎเหล็กอะไรไหมบังคับให้เขาเข้าร่วมทุกเจ้าเลยได้ไหมฮะ
เอ่อเอ่อมาตรการนี้ก็ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้คุยกับระดับ ซี อี โอ ของกับสถาบันการเงินแล้วนะคะ แล้วก็ทุกแห่งตอบรับ คราวนี้ถ้าหากว่าสมมุตินะคะ ทางทางผู้ลูกค้าหรือลูกจ้างเนี่ยเข้าไปที่สถาบันการเงินแห่งใดแล้วไม่ได้รับการตอบรับอะค่ะ ก็อาจจะแจ้งเรื่องมาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เราตั้งศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนะคะ
อืม
สามารถโทรมาที่เบอร์ หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้นะคะ
อืมเผื่อใครอาจจะไม่ได้มีความรู้ความรู้ด้านการเงินมาก่อนไม่รู้ว่าจะเลือกสูตรไหนดีเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสามให้คำปรึกษาได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
เป็นตัวกลางคุยได้ด้วยใช่ไหมฮะ
เออก็อาจจะต้องเออคือเนื่องจากถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยก็จำนวนลูกค้าจะเยอะนะคะ อาจจะใช้เวลาในการติดต่อนิดนึง แต่ว่าเราสามารถประสานให้คุยกับสถาบันการเงินได้ค่ะ
สถาบันการเงินใหญ่ๆอันนี้คือแน่นอนว่าเข้าร่วมครบทุกเจ้าอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะเริ่มต้นคือในวันจันทร์หน้าสิบเก้ากรกฎาคมพร้อมๆกันทุกแห่งใช่ไหมฮะ
เออส่วนใหญ่นะคะ คือมีบางแห่งเหมือนกันที่บอกว่าเขาอาจจะยังเปิดระบบแอปไม่ทันเนี่ย เขาก็จะใช้ call center รองรับไปก่อนนะคะ ก็ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเริ่มให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาค่ะ
อ๋อทีนี้เองเนี่ยอาจจะมีการเปรียบเทียบไหมว่าเอ๊ะทำไมแบงค์นั้นได้แบบนี้แบงค์นี้ได้แบบนั้นหรือว่าทุกแบงค์ใช้มาตรฐานมาตรการเดียวกันหมดเลยฮะ
ค่ะ คือถ้าขั้นต่ำอันพักสองเดือนนะคะ เราคิดว่าจะเป็นมาตรการที่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าบางรายเนี่ยอาจจะได้มากกว่า
อืม
เช่นว่าอาจจะดูแล้วว่าผลกระทบรุนแรงหนัก สถาบันการเงินอาจจะให้มากกว่านี้ได้ค่ะ อย่างเช่นคนที่เข้ามาตรการระยะสามตามที่เรียนไปก็อาจจะได้สามเดือน หรืออาจจะได้แปลงไปเป็นสินเชื่อระยะยาวไปเลย
ครับ
ค่ะ
มีคนผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการเนี่ยด้วยความที่ติดตามรายการมานานก็จะทราบมาตรการแบงก์ชาติมีหลายอย่างอยากให้ท่านผอ.ช่วยจัดลำดับมาเลยได้ไหมว่าเวลาตอนเนี้ยถ้าเขามีปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ได้เพราะว่ารายได้ไม่มีจริงๆติดต่อแบงก์ไปเนี่ยเขาควรจะเลือกอะไรก่อนดีพักชำระหนี้สองเดือนดีมาตรการระยะสามดีหรือมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ดีฮะ
ค่ะ ค่ะ คือมันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับดีกรีความความมีปัญหาด้วยนะคะ มหกรรมไก่เกลี่ยนี่ก็ก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาหนักแล้ว แล้วก็กำลังอาจจะใกล้ถูกฟ้องแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนั้นอาจจะไปตรงมหกรรมไก่เกลี่ยนี้ได้นะคะ หรือบางคนที่จริงๆได้เจรจาคุยกับแบงก์มาระยะหนึ่ง
อืม
กำลังจะปรับโครงสร้างหนี้กำลังจะเสร็จแล้ว ถ้าดีลที่ได้จากการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยตกลงกันได้ ก็ไปดีลปรับโครงสร้างหนี้ก็จะได้ระยะเวลาที่ยาวกว่า ส่วนมาตรการพักชำระหนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหากันมา แต่ว่าก็เข้ามาตรการนู้นนี้มาแล้วหมดไปแล้ว แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยยังไม่เห็นทิศทางนะคะ ขอพักเพื่อต่อลมหายใจอีกนิดนึงสักสองเดือน แต่ระหว่างจากสองเดือนเนี่ยค่ะ ก็คงต้องขอให้ทางลูกหนี้อะค่ะสำรวจดูภาระหนี้ของท่านนะคะ ภาระรายได้ คือต้องเรียนว่ารอบนี้เนี่ยเราก็คิดว่าตัวปัญหาหลักๆจริงๆคือเรื่องรายได้นะคะ ที่มันยังไม่กลับมา ถ้ารายได้กลับมาเนี่ยทุกอย่างน่าจะคลี่คลายขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่เราได้พักหายใจหายคอสักสองเดือนเนี่ยค่ะ อยากขอรบกวนทางลูกหนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจหรือรายย่อยอะค่ะ ลองดูว่าจากภาระหนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเราคิดว่าจะจัดการอย่างไร แล้วก็เจรจาตกลงปรับโครงสร้างหนี้มันจะเป็นมาตรการที่ยาวกว่าค่ะ
ครับ สุดท้ายจริงๆท่านผอฮะ ณ ขณะนี้แบงก์ชาติเริ่มเห็นสัญญาณหนี้เสีย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการมาแล้ว หรือว่าหนี้เสียจริงๆ ที่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ คือจากตัวเลขที่เราดูตัวเลขล่าสุดที่ออกไปเมื่อประมาณไตรมาสหนึ่งนะคะ ตัวจำนวนหนี้เสียเนี่ยในแง่ในแง่จำนวนหรือที่เรียกว่า amount เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าอัตราส่วน เอ็น พี แอล ratio เนี่ยยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นักนะคะ สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็คือว่าตัวฐานปล่อยกู้เนี่ยยังเพิ่มเติมอยู่นะคะ กับสองก็คือว่าลูกหนี้เออแบงค์เนี่ยค่ะยังช่วยลูกหนี้อยู่
อืม
จะเห็นว่าเรามีการรายงานตัวเลขลูกหนี้ที่อยู่ในมาตรการช่วยเหลือนะคะ ก็ยังมีจำนวนเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นลูกหนี้เหล่านี้เนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้มาตรการการช่วยเหลือของแบงค์ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าคือคือในภาวะแบบนี้ต้องต้องยอมรับแหละว่า เอ็น พี แอล ก็คงจะค่อยๆทยอยเพิ่ม สิ่งที่แบงก์ชาติและสถาบันการเงินดูแลก็คือว่าไม่ให้มันเป็นคลิปออกมานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คงจะมีมาตรการที่จะดูแลให้สถาบันการเงินยังคงช่วยเหลือลูกหนี้อยู่ค่ะ
ครับแถมอีกนิดเดียวธนาคารของรัฐเข้าร่วมได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ธนาคารของรัฐเมื่อวานก็จะมีแถลงข่าวนะคะ จากสมาคมสถาบันการเงินของรัฐเลยก็ให้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ครับ
ระยะเวลาสองเดือนเท่ากันนะคะ ก็จะมีเอ่อคล้ายๆกันเลย เพราะว่าเราก็คุยกันมานะคะ ก็จะมีทั้งโดยตรงแล้วก็โดยอ้อมเช่นกันค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับแต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบและถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมรายการแบบสดๆก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ทั้งง่ายและสะดวกแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ